เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ ก่อนที่ทีมของเราจะโชว์ฟอร์มระดับเทพไล่ถล่มไปแบบไม่ไว้หน้าถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งจากการเรียงหน้ายิงแบบไม่ซ้ำหน้า โดยแม้ว่าทางสเปอร์จะเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนจากทางโดมินิกโซรันกี้แต่เราก็ยิงรวดเดียวจากทางหลุยส์ดีออส อเล็กซิสแมคอลิสเตอร์ โคดี้กักโป โมฮัมเหม็ดซาลาห์และการทำเข้าประตูตัวเองของทางเดสตินีอูโดกี้จนทำให้ทีมของเราเก็บเพิ่มอีก สาม คะแนนสำคัญพร้อมการันตีการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยที่ ยี่สิบ มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ครองสถิติการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษได้สูงที่สุดตลอดกาลขึ้นมาเทียบเท่ากับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว อย่างไรก็ตามหากเราย้อนกลับมาดูเกมการแข่งขันนัดนี้ มันก็จะมีอยู่จุดหนึ่งที่เพื่อนๆมีการสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ เหตุใดมันจึงไม่ปรากฏชื่อของในรายของทางคอนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกล ทั้งดังที่ตัวของเขาเองก็ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังแต่ในเกมนี้มันกลับกลายมาเป็นทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนรองกัปตันทีมของเราที่ได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง แล้วเมื่อเราหันไปดูบนม้านั่งสำรอง มันก็ไม่ปรากฏชื่อของทางแบรดลีย์ด้วยเช่นเดียวกัน ล่าสุดมันก็มีคำตอบในประเด็นนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อทางเด็กโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการเปิดเผยข้อเท็จจริงออกมาเลยว่า ตัวของทางแบรดลีย์นั้นดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยระหว่างการฝึกซ้อมทำให้เขาพลาดการลงสนามในการแข่งขันเกมนี้ อย่างไรก็ตามเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกังวลใจให้มากเกินไปจากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้น เพราะมันก็มีการระบุออกมาอีกเช่นเดียวกันว่า ตัวของทางแบรดลีย์จะสามารถกลับมาลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมของเราได้ในสัปดาห์นี้ ซึ่งหมายความว่าในโปรแกรมการแข่งขันช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับตัวของเขาโดยเช่นเดียวกัน และมันก็น่าจะเป็นการที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตก็ย่อมที่จะให้โอกาสเขาลงเล่นมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เจ้าตัวได้พัฒนาฝีเท้าขึ้นไปหลังจากทีมของเราการันตีการคว้าแชมป์ไปแล้วดังกล่าวนั่นเอง ทีนี้เราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดอีกด้วยว่าสำหรับอนาคตของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นมันจะออกมาเป็นไปในทิศทางไหนและอย่างไรกัน ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมโยงกับโอกาสการลงสนามในอนาคตของตัวทางแบรดลีย์อีกด้วย ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน เพราะการที่ทักอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราสามารถที่จะนำทีมผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่นั้น มันก็ทำให้เจ้าตัวได้สร้างอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้นด้วย หลังจากเขาสามารถทำมันได้สำเร็จนับตั้งแต่การเข้ามาคุมทีมเป็นฤดูกาลแรกซึ่งทำให้เขากลายมาเป็นผู้จัดการทีมเพียงแค่คนที่ หก เท่านั้นในหน้าประวัติศาสตร์การแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่สามารถจะทำสถิติดังกล่าวข้างต้นได้ นอกจากนี้ในการแข่งขันที่สนามแอนฟิลด์เมื่อคืนนี้ ตัวของทางสล็อตก็ยังได้ให้ครอบครัวของเขาเดินทางมาเข้าชมเกมในสนาม จึงทำให้มันยิ่งเพิ่มอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อเจ้าตัวมากขึ้นเป็นทวีคูณ หลังจากคนในครอบครัวและสมาชิกทั้งหมดก็ได้เป็นพยานรู้เห็นความสำเร็จของทางสล็อตในการแข่งขันฤดูกาลนี้แบบเต็มสองตาด้วยตัวของพวกเขาเองอีกด้วย มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะ สล็อตกล่าว แล้วผมก็คิดว่ามันพิเศษมากยิ่งขึ้นแบบเป็นทวีคูณเลย กับการที่คุณได้เห็นครอบครัวทั้งหมดมาอยู่กับตัวของคุณด้วย สำหรับผมแล้วครอบครัวของผมคือสิ่งที่มีความสำคัญมาก และมันก็เช่นเดียวกันกับนักเตะ เพราะผมเองก็มองพวกเขาเป็นเหมือนกับสมาชิกในครอบครัวด้วยเหมือนกัน แล้วเราก็จะเห็นว่าบรรดาครอบครัวของนักเตะของเราก็มาเข้าชมเกมนี้ด้วย การที่คุณทำงานในวงการฟุตบอลมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เพราะมันจำเป็นต้องเสียสละอะไรไปหลาย ๆ อย่างเลยกับการจะมาทำหน้าที่ตรงนี้ สิ่งที่ผมพูดมันไม่ใช่แค่ในการแข่งขันฤดูกาลนี้นะ แต่มันเกิดขึ้นมาตลอดเส้นทางอาชีพของคุณ ไม่ว่าจะเป็นตัวผมตัวคุณทุก ๆ คนเราต่างก็ทำงานอย่างหนักและบางคนอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับบ้านมากมายนะ แน่นอนว่าสำหรับตัวของผมเองแล้ว ครอบครัวของผมยังคงอาศัยอยู่ในประเทศฮอลแลนด์ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากมากสำหรับผมในหลาย ๆ โอกาส แต่การที่ได้เห็นพวกเขามาเข้าชมการแข่งขันในเกมนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมมาก ๆ ในตอนนี้เราสามารถที่จะผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้แล้ว และผมก็คิดว่าทุกคนเองก็คงมองเห็นถึงการเสียสละที่เราได้ทุ่มเทลงไปในการแข่งขันและการทำหน้าที่ตรงนี้ ดังนั้นผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เราคู่ควรกับมันนะ และมันก็มีมูลค่าอย่างยิ่งโดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจ มันเป็นเรื่องที่พิเศษมากกับการให้พวกเขาได้เข้ามามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ร่วมกันกับตัวของผมด้วย มาฟังบทสัมภาษณ์ของทางอาร์เนอร์สล็อตกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับทัศนะของเขาหลังเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอีกเช่นเดียวกันแต่จะเป็นปฏิกิริยาของเจ้าตัวที่เรียกได้ว่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่แสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของเขาเป็นอย่างยิ่ง หากเราจำกันได้ย้อนกลับไปในการแข่งขันตอนสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้ว เยอร์เกนคล็อปตอนที่เขาไปการคุมทีมที่สนามแอนฟิลด์เป็นนัดสุดท้าย ซึ่งเป็นการสั่งลาการทำหน้าที่กุมบังเหียนของทีมเราของเจ้าตัว เขาก็มีการนำแฟนบอลในสนามร้องเพลงเป็นชื่อของทางอาร์เนอร์สล็อตออกมา เช่นเดียวกันหลังจากที่ตัวของทางสล็อตนำทีมของเราผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เขาเองก็มีการยกย่องตัวของทางคล็อปกลับไป แล้วก็มีการนำบรรดาแฟนบอลทั้งสนามร้องเพลงให้กับทางคล็อปด้วย ซึ่งเป็นการตอบแทนกลับไปในแบบเดียวกัน หลังเกมนักข่าวจึงเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางสล็อตเลยว่าเหตุใดเขาจึงทำเช่นนั้น เพื่อเป็นเกียรติและเป็นการร่วมเฉลิมฉลองให้กับคล็อปด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ไขความกระจ่างในประเด็นนี้ออกมาอีกด้วย นั่นเป็นเพราะว่าเยอร์เกนคล็อปเองก็เคยทำให้กับผมมาก่อนตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยนะสล็อตกล่าว แล้วผมก็คิดว่าเขาเป็นอะไรมากกว่าแค่ผู้จัดการทีมคนหนึ่งนะหากคุณไปย้อนดูสิ่งต่างๆที่เขาได้ทำให้กับสโมสรแห่งนี้มา แน่นอนว่าสิ่งที่เขาได้ทำเอาไว้มันมีส่วนช่วยเหลือให้ผมก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้นอกเหนือจากนั้นเขายังมีส่วนช่วยผมมากยิ่งกว่านั้นอีกด้วยกับทีมที่เขาได้ทิ้งเอาไว้กับวัฒนธรรมที่เขาได้ทิ้งเอาไว้ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างหลอมรวมขึ้นมากลายมาเป็นทีมทีมนี้ คุณภาพของนักเตะคุณก็จะเห็นได้แล้วว่านักเตะทุกคนภายในทีมของเรานั้นไม่มีใครที่ด้อยคุณภาพเลยและไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมในการทำงานอย่างนะไม่ใช่แค่เพียงเฉพาะนักเตะนะแต่มันยังลุกลามไปถึงบรรดาทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหลายที่ทุกคนต่างทุ่มเทเกินร้อยเสมอมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก นั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเราถึงสามารถที่จะก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จในการแข่งขันฤดูกาลนี้ได้ แล้วผมก็มองว่าด้วยหลายๆเหตุผลดังกล่าวข้างต้นเมื่อนำมาประกอบกันแล้วผมจึงคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่เราน่าจะใช้โอกาสเหล่านี้ในการแสดงความขอบคุณถึงสิ่งที่เขาได้ทิ้งเอาไว้ให้กับตัวผมได้ทิ้งเอาไว้ให้กับแฟนบอลและรวมถึงสิ่งที่เขาได้ทำให้กับสโมสรแห่งนี้ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของทางอาร์เนอร์สล็อตอีกเช่นเดียวกันแต่จะมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของหนึ่งในอดีตผู้จัดการทีมระดับตำนานของทางลิเวอร์พูลที่เคยกล่าวเอาไว้ว่าการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมันเป็นของคู่กันกับลิเวอร์พูลที่ไม่อาจจะแยกออกจากกันได้ ซึ่งในประเด็นนี้ตัวของทางสล็อตเองก็รู้สึกเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง บางทีบิลแชงลี่อาจจะทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมอยู่ที่ตรงนี้นานกว่าผมค่อนข้างจะมากเลยนะสล็อตกล่าว เขารู้ดีว่าสโมสรแห่งนี้เป็นเช่นไรและเขาก็น่าจะรู้ดีกว่าตัวผมในณเวลานี้ด้วยซ้ำไปนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองก็รู้สึกและสัมผัสได้ตั้งแต่วันแรกที่ผมย้ายเข้ามาเลยก็คือการคว้าแชมป์ลีกได้มันจะเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษของสโมสรแห่งนี้และบางทีมันอาจจะเป็นถ้วยที่มีความสำคัญและพิเศษมากที่สุดสำหรับสโมสรของเราเลยก็ว่าได้เหนือกว่าทุกถ้วยที่เรามีโอกาสเข้าไปร่วมแข่งขันด้วย ผมคิดว่าผมรู้สึกแบบนั้นมาตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลเลยนะไม่มีเวลาไหนเลยที่เราจะรู้สึกเป็นอย่างอื่นไป แม้แต่ตอนที่เรารู้สึกผิดหวังอย่างมากกับการที่เราตกรอบในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยน้ำมือของทางปารีสแซงต์แชร์แมงเราเองก็ยังคงรู้สึกอยู่ดีว่าเรายังมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าที่จะทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการแข่งขันฤดูกาลนี้ได้ ความรู้สึกแบบนั้นมันสะท้อนให้เห็นอะไรกันล่ะคุณก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและมันก็สะท้อนให้เห็นอีกเลยว่านี่แหละคือจุดที่มีความสำคัญมากที่สุดสำหรับสโมสรแห่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณสามารถที่จะทำมันได้ในการแข่งขันเกมลีกที่เรียกได้ว่าหินและยากมากที่สุดในโลก ซึ่งนั่นทุกคนก็คงเห็นตรงกันว่ามันไม่มีลีกไหนที่จะยากไปกว่าการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกอีกแล้ว คุณไม่สามารถจะทำมันได้ในช่วงเวลาแค่ข้ามคืนนะ มันไม่ใช่การลงเล่นเพียงแค่ ห้า หรือ สิบ เกม แต่มันคือการแข่งขันกันในระยะยาว ซึ่งมันจะยากและยากมากขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับ ยิ่งเป็นแบบนั้นมันจึงทำให้การที่คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ได้ ยิ่งทวีความสำคัญและมีความพิเศษมากยิ่งขึ้น ดังนั้นผมจึงเห็นด้วยกับคำกล่าวข้างต้นของทางแชงลี่นะ และประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลเอง มันก็สะท้อนออกไปในแนวทางนั้น ทีมของเราไม่ใช่ทีมที่จะรั้งราแชมป์ไปนานได้ และเราก็ควรที่จะทำมันให้ได้อย่างต่อเนื่องต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เรียกได้ว่าอนาคตของเขามีความคลุมเครืออย่างยิ่งยวด นั่นก็คือในรายของทางดาร์วินนูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเอง หลังจากเมื่อคืนนี้เจ้าตัวก็มีรายชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง ก่อนจะถูกส่งลงสนามมาในช่วงท้ายเกมก่อนหมดเวลาเพียงแค่ เจ็ด นาที ตอนที่ทีมของเรานำขาดไปแล้วถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ตัวของทางนูนเยสก็เพิ่งจะสามารถส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายได้เพียงแค่ เจ็ด ลูกเท่านั้น จนทำให้เขาได้รับการคาดหมายว่าจะถูกขายทิ้งออกจากทีมของเราไปในช่วงจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้มันก็มีความเคลื่อนไหวของตัวนักเตะเองที่มีการออกมาโพสต์ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาที่เรียกได้ว่ามันกลายมาเป็นการจุดชนวนให้บรรดาแฟนบอลของทีมเราออกมาแสดงความไม่พอใจในตัวเขาเป็นอย่างมาก เมื่อเขาเริ่มต้นจากการที่มีการเขียนเอาไว้เลยว่าเจ้าตัวรู้สึกว่าเขาเองก็ทำผลงานได้ดีตอนที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในการแข่งขันเกมล่าสุด แต่ก็มีการแอบแซะทางอาร์เนอร์สล็อตว่าไม่ได้ให้โอกาสกับเขาอย่างที่มันควรจะเป็น ซึ่งการที่เจ้าตัวมีการโพสต์แบบนี้ก่อนเกมการแข่งขันที่เราจะเผชิญหน้ากับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ก็สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากให้กับบรรดาแฟนบอลของทีมเราเอง กับบรรยากาศที่เราควรจะพุ่งสมาธิทั้งหมดไปที่เกมการแข่งขันมากกว่า จนบางคนมีการถึงขั้นได้ขับไล่เขาออกจากสโมสรไปเลยด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดเมื่อทีมของเราสามารถที่จะผ่านเกมยากอย่างทางสเปอร์มาได้ แล้วก็เป็นการคว้าชัยชนะมาได้แบบสวยหรูดังกล่าวข้างต้น ตัวของทางนูนเยสเองก็มีการออกมาร่วมเฉลิมฉลองกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขา ทีมงานสตาฟโค้ชและรวมไปถึงผู้จัดการทีมของเราด้วย ทว่าหลังจากนั้นเจ้าตัวก็มีการโพสต์ข้อความลงใน X ส่วนตัวของเขาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่าบางคนก็จะรู้สึกว่ามันเป็นการทำลายบรรยากาศไปเล็กๆ น้อยๆ หากเราไปเจาะลึกที่แคปชั่นซึ่งเขาได้เขียนเอาไว้ โดยตัวของทางนูนเยสนั้นมีการลงภาพขณะที่เขาสวมเสื้อฉลองแชมป์อยู่ พร้อมกับมือข้างหนึ่งที่มีการถือซิการ์เอาไว้ พร้อมเขียนแคปชั่นประกอบภาพดังกล่าวเอาไว้ว่าแชมเปี้ยนพรีเมียร์ลีกปล่อยให้พวกเขาอยากจะพูดอะไรก็พูดกันไปตามที่พวกเขาต้องการเถิดนะ จากข้อความนี้เองก็ทำให้ทางเดโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะมีการออกมาชี้เลยว่ามันเหมือนกับทางนูนเยสพยายามจะส่งสัญญาณเป็นการท้าทายบรรดาคนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เขาอยู่ณเวลานี้หรือไม่อย่างไรกัน ในๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งส่งให้ทีมของเราผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน แต่จะขยับมาดูความคิดเห็นของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง หลังจากตอนเริ่มต้นฤดูกาลนี้ ทีมของทางกวาร์ดิโอลานั้นก็ได้รับการคาดหมายว่าเป็นตัวเต็งที่จะสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อีกหนึ่งสมัย แต่จากผลงานที่เกิดขึ้นมันกลับกลายมาเป็นว่าพวกเขาทำผลงานได้ตกลงไปอย่างน่าใจหาย และปัจจุบันก็รั้งอยู่เพียงแค่อันดับที่ หก ของตารางเท่านั้นและมีคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลของเราไกลลิบถึง ยี่สิบเอ็ด คะแนนกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าหมดลุ้นแชมป์ไปตั้งแต่ไก่โหแล้ว อย่างไรก็ตามหลังจากที่เห็นทางลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ กวาร์ดิโอลาก็มีการออกมาแสดงสปิริตและร่วมแสดงความยินดีกับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราที่สามารถจะคว้าแชมป์ในการแข่งขันซีซั่นนี้ไปครอง ในฐานะตัวของผมเองและในฐานะทุกภาคส่วนของสโมสรด้วย เราขอแสดงความยินดีร่วมกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลกับการที่พวกเขาผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะ กวาร์ดิโอลากล่าว นี่คือแชมป์ที่คู่ควรกับพวกเขาแล้ว มันไม่ต้องสงสัยในประเด็นเหล่านั้นเลยลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม และพวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นถึงประเด็นนั้นมาแล้วด้วย ส่วนตัวของผมเองนั้นขอเวลาสักหนึ่งปีนะ เหมือนในสี่ครั้งหลังสุดและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการแข่งขันฤดูกาลหน้า เราจะสามารถทำผลงานได้ดีขึ้นกว่านี้ และแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งแชมป์ไปได้จนกระทั่งถึงสุดทาง แม้กระนั้นในตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือขอแสดงความยินดีด้วยกับทางลิเวอร์พูลระดับของทีมต่างๆในเวทีพรีเมียร์ลีกนั้นมันโดดเด่นขึ้นมาเป็นอย่างมากและลิเวอร์พูลก็เป็นแชมป์ของลีกที่มีมาตรฐานการแข่งขันที่สูงที่สุดในโลก หลังจากเราได้ฟังความคิดเห็นของคู่แข่งอย่างทางเป๊ปกวาร์ดิโอลากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูทัศนะของอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับไม้เบื่อไม้เมาสำหรับทีมของเรามาโดยตลอด เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากในรายของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง มันนี่น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยที่เขาออกมายอมรับเลยว่าการที่ทางลิเวอร์พูลสามารถจะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษขึ้นมาที่ ยี่สิบ สมัยเท่ากันกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้ว แต่หากเราไปดูในการแข่งขันถ้วยใบโตของยุโรปลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ยุโรปไปแล้วถึง หก สมัย เทียบกับทางเรดเดวิลที่เพิ่งจะทำได้เพียงแค่ สาม สมัยเท่านั้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เนวิลเชื่อว่าหากเราดูจากฟอร์มการเล่นณปัจจุบันและความสำเร็จทั้งหมดที่ทั้งสองทีมทำได้ มันก็สะท้อนอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลได้ยิ่งใหญ่แซงหน้าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณต้องให้ความเคารพทีมที่พวกเขาได้แชมป์นะลิเวอร์พูลคือทีมที่เก่งที่สุดเนวิลกล่าว นี่คือหนึ่งในผลงานการคุมทีมที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นกันมาเลยด้วยซ้ำไปทั้งๆที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตย้ายเข้ามาและแทบจะไม่ได้มีการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เลยแต่ก็ยังสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้แบบนี้ดังนั้นคุณต้องปรบมือให้กับเขาแล้วมันก็เป็นวันที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก มันเป็นวันที่ยิ่งใหญ่นะเมื่อคุณคิดถึงความสำเร็จในฐานะแชมป์ลีกผู้จัดการทีมที่ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดเสมอเกี่ยวกับหัวใจหลักของการอยู่ในลีกนี้ แน่นอนว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์ยุโรปมากกว่าแต่สิ่งที่พูดแล้วน่าเจ็บปวดก็คือการถกเถียงมันจบไปแล้วระยะหนึ่งเลยนะจนกว่าที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถประสบความสำเร็จและกลับมาคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้ง มันน่าจะสร้างความสั่นสะเทือนเลือนลั่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดลิเวอร์พูลกลายมาเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดไปแล้วในชั่วโมงนี้ แล้วมันก็จะสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้ารวมไปถึงความเจ็บปวดเพราะเราจะต้องใช้อะไรอีกมากมายหากหวังจะแซงหน้าพวกเขากลับขึ้นไปให้ได้อีกครั้ง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เขาอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของบรรดาสตาร์ดังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเกมรุกของเรากันบ้าง เมื่อล่าสุดทางพอลโรบินสันอดีตมือกาวทีมชาติอังกฤษก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าเราอาจจะได้เห็นดีลในระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์อีกครั้งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้จากบรรดาสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะหนุ่มที่มีอายุราว ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ ปีรวมไปถึงบรรดาแข้งจอมเก่าที่มากประสบการณ์แต่เป็นระดับซูเปอร์สตาร์ดังไปแล้วอย่างทางหลุยส์ดิอาซและดาร์วินนูนเยสของเราและก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมในตะวันออกกลางอยู่ด้วย ผมคิดว่าตลาดรอบนี้มันจะเป็นตลาดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทางซาอุโปรลีกเลยนะโรบินสันกล่าว พวกเขาจะไม่ใช่ที่พักสำหรับบรรดานักเตะที่ใกล้จะปลดระวางอีกต่อไปแล้วเราได้เห็นกันมาแล้วว่าในตอนนี้พวกเขาพยายามจะซื้อนักเตะที่มีอายุน้อยลงมาและมันไม่ใช่แค่นักเตะระดับสตาร์ที่มีอายุเกินกว่า สามสิบ ปีขึ้นไปแต่พวกเขาพยายามที่จะมีการลงทุนเพื่ออนาคตข้างหน้า แล้วผมก็คิดว่าเราน่าจะได้เห็นดีลที่มีมูลค่าเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างง่ายดายมากๆเลยล่ะ พวกเขาจะเตรียมทดสอบสโมสรอย่างทางลิเวอร์พูลด้วยข้อเสนอที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลเองอาจจะตอบปฏิเสธไม่ได้และมันก็อาจจะทำให้บรรดานักเตะเหล่านั้นเกิดความไขว้เขวขึ้นมาพวกเขาจะมีการยื่นข้อเสนอเป็นตัวเลขค่าเหนื่อยในระดับที่มหาศาลหลังจากหักภาษีไปแล้วมันจะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายตลอดช่วงที่เหลือของอาชีพของคุณเลย ในตอนนี้พวกเขาต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีอายุ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ ปีหรือน่าจะต้องเป็นคนที่แม้ว่าจะมีอายุมากกว่านั้นแต่จะต้องเป็นคนที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงเกมได้ด้วยตัวของพวกเขาเอง ดังนั้นต่อให้คุณเป็นสโมสรอย่างทางลิเวอร์พูลคุณเองก็มีโอกาสจะเสียนักเตะไปได้นะหากมันเป็นตัวเลขที่สูงมากเพียงพอแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ